ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I-SHOU You Should Know ของประเทศไทยนะคะ วันนี้อยู่กับออม ไอ บี เอ ปีหนึ่ง
และบอส เอส ไอ อี ปีหนึ่งครับ แล้วก็วันนี้แขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเช่นเคยนะครับ คุณเมลโล่นะครับ
เมโล ไอ เอส อี ปีหนึ่งครับ
อืมหัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องสปอร์ตนะครับ
สปอร์ตนะคะ
แล้วก็ที่เราจะมาแนะนำวันนี้เราจะมาแนะนำกีฬาที่ไต้หวันนะครับ อย่างที่ไต้หวันเนี่ยเรามีกีฬามากมายเลยนะ แล้วมอเราเนี่ยก็มีกีฬาให้เล่นเยอะมากๆ อย่างคุณออมนี่คือเคยมีประสบการณ์ด้านกีฬาที่มหาลัยเราบ้างไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่ได้เล่นเลย
มันก็ต้องแล้วแต่คนนะครับ แต่ว่า facility ด้านกีฬาเนี่ยเรามีเยอะพอสมควรเลย อย่างกีฬาที่ผมคิดว่าเด่นๆของมอเราเลยนะก็คือด้านบาสเกตบอลใช่ไหมเพราะบาสเกตบอลสนามบาสเกตบอลของมหาลัยเราอะเยอะมาก มีแบบสิบยี่สิบสนามแบบแล้วคือแบบมีหลายโซนอะมีมาสามสี่โซนให้เล่นเลย ก็คือโซนหนึ่งก็จะมีมาห้าหกสนามละ ก็คือแบบมาเล่นได้แบบมาเล่นได้ตลอดเวลาแล้วคนแบบคนเล่นก็เยอะพอสมควร อย่างวันนี้เนี่ยเรามีแขกแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเนี่ยคุณเมโลเนี่ยเขามีประสบการณ์ด้านกีฬาจะมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ ก็ขอเชิญพบกับคุณเมโลนะครับ
สวัสดีครับ ส่วนตัวผมนะครับกีฬาที่ผมชอบก็คือแบดมินตันนะครับ ผมก็ได้เตรียมไม้แบดมาจากประเทศไทย <laughs> จำนวนสองไม้แล้วก็ลูกแบดอีกนิดนึงนะครับเออแล้วทีนี้ผมก็ได้ยินว่ามันจะมีการแข่งขันแบดมินตันใช่ไหมครับผมก็เลยปั่นจักรยานไปกับเพื่อนลงเมืองใช่ไหมเออ
เพื่อจะไปซื้อไปทำไมครับ
ซื้อไม้แบดใหม่ครับ
อ่าแล้วสรุปได้ใช้ไหมครับ
แล้ว ก็ได้ใช้ในวันแข่งนะครับเดี๋ยว
แล้วผลการแข่งขันเป็นไงครับ
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับเออ คือวันนั้นใช่ไหมสองสามวันก่อนแข่งใช่ไหมครับผมก็ได้ปั่นจักรยานกับเพื่อนไปลงเมืองใช่ไหมหาช็อปอุปกรณ์แบดมินตัน
เอ้ยอย่าเพิ่งเพิ่งย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก่อน
เราไปไหน
ทำไมตอนแรกแล้วคุณต้องการไม้ใหม่เมื่อคุณหยิบไม้มาแล้วแล้วทำไมคุณต้องการซื้อไม้ใหม่ครับ
เออเบื่อครับรู้สึกเบื่อเบื่อไม้เก่า
อ๋อ เบื่อคนง่ายนะครับคนเนี้ย
<laughs> เออเบื่อไม้เก่าครับเบื่อไม้เก่าครับ
อ๋อแล้วคือแบบนั่ง search หายังไงบ้างครับเนี่ยว่าจะไปช็อปไม้แบตแต่ละที่เนี่ยคือ search หายังไงบ้าง
search หาไป Google Map ครับคือก็ดีนะที่มีอินเทอร์เน็ตถ้าไม่มีก็คงไปไหนไม่รอดอะครับเออ
แสดงว่าที่นี่นี่คือสมมุติเราต้องการอะไรเนี่ยเราก็สามารถ search แบบในอินเทอร์เน็ตค้นหาที่ได้เลยว่าเราต้องการจะไปซื้ออะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใน Google Map
ใช่เลยครับแล้วทีเนี้ยผมก็ได้ไปค้นหาแล้วใช่ไหมคือปั่นจักรยานไปประมาณสามสิบนาทีลงเมืองใช่ปะทีนี้ก็ไปเจอร้านแรกเว้ย
เป็นไงครับ
เออ มันมันก็ดีเลยมันมีไม้แบตที่ผมไม่ชอบไงแล้วทีเนี้ยอุปกรณ์แบบมันก็ค่อนข้างเก่าๆนิดนึงก็เลย
อืม เปลี่ยนร้านใช่ไหม
เปลี่ยนร้านเลยครับเปลี่ยนร้านเลยปั่นไปร้านใหม่
ร้านใหม่นี่คือก็คือปั่นไปนานไหมครับเนี่ย
โอ้เป็นครึ่งชั่วโมงอะคุณก็ปั่นกับผม <laughs> คุณจำไม่ได้หรอครับ
ก็คือจะบอกว่าแอร์วันนั้นจะบอกที่ไต้หวันเนี่ยสมมุติแบบด้านแบบการการคมนาคมเนี่ยมันสะดวกใช่ไหมเราสามารถใช้บัตรของยูเราสมัครสมาชิกของยูบัสเนี่ยแล้วใช้บัตรเนี่ยปั่นจักรยานสาธารณะไปไปได้ทุกที่ในไต้หวันในเกาสงเลยคือตัวมอเนี่ยอยู่มอเกาสงใช่ไหมแล้วที่เกาสงมันมียูไบก็คือแบบเป็นจักรยานสาธารณะของเกาสงเออแล้วก็ปั่นจักรยานตรงนี้ไปไปตามหาร้านแบดกันก็ปั่นออกถนนนี่แหละแต่ว่าเขาที่เนี่ยเขาจะสะดวกคือมีเลนจักรยานโดยเฉพาะมันก็จะปั่นสะดวกมาก
อืม
อย่างคุณเมโลนี่ได้ข่าวชอบปั่นจักรยานเหมือนกันนะครับเนี่ยปั่นไปนั่งร้องไห้
นั่นนั่นคุณบอกครับ เขาเขาเขา
อ่าอ่ะแล้วเราต่อแล้วต่ออ่ะถึงตอนแบบซื้อเป็นไงต่อ
อ่า ทีนี้ก็ไปถึงร้านอุปกรณ์ที่สองนะครับก็คือร้านของ
อ่า
Victor Yonex คือมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างแล้วราคาก็คือถูกกว่าไทยประมาณพันหนึ่งนะครับผมก็ได้ไปเจอไม้ที่ผมชอบประเทศไทยขายประมาณ ห้าพันสี่มั้งผมจำไม่ผิดแล้วที่นี่ประมาณสี่พันเจ็ด
รุ่นอะไรล่ะครับขอชื่อรุ่น
รุ่นของ Yonex Astrox หนึ่งร้อย แซด ครับก็คือ
ชิคกี้ อ๋อ
ตัวใหม่ล่าสุดของปีก่อนเลยครับก็คือผมอยากได้มาตั้งแต่ไทยแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่เข้า ผมก็ pre-order ไปนะแต่แบบผมก็หลุดทีไม่รู้ทำไมเขาใจร้ายกับผมมากขนาดนี้
สุดท้ายก็มาซื้อที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วทีนี้
แล้วเป็นไงไม้เนี่ยดีไหมซื้อมาเนี่ยแบบประทับใจเลยไหมครับ
โคตรประทับใจเลยนะ บอกเลยโคตรเอ๋อนะก่อนนอนเนี่ยไปจะมา
เอามานอนกอดก่อนนอนนะครับแล้วถ่ายรูปลงไอจีโอ้โหไม้ใหม่
รู้ดิ
รู้ดี แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับเนี่ยแบบพอไปได้ไม้ใหม่ครั้งแรกเนี่ยผลผลประกอบการเป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนนั้นนะซื้อซื้อมาใหม่มาปุ๊บรองเท้าชุด
อ่ะ
ถุงเท้า
พูดเลยนะครับไม้แบตใหม่
อ่ะ
รองเท้าใหม่
รองเท้าใหม่
ถุงเท้าใหม่
ถุงเท้าเสื้อผ้า
เสื้อใหม่กางเกงใหม่
เสื้อผ้าใหม่
ทุกอย่างเซ็ตใหม่หมดเลย
เซ็ตใหม่หมดเลย
ลงแข่งวันแรกเป็นไงครับ
ฟังก่อนนะฟังก่อนนะคือตั้งแต่ซื้อใหม่มาเนี่ยยังไม่ได้จับไม้แบตเลยนะเว้ยไม่ไม่ได้จับตีอ่ะแล้วทีนี้วันแข่งอ่ะก็ไปตีตีแบบ
เออ แข่งเลย
ใช่ตีแข่งเลย
ไปแข่งซื้อมาซื้อไม้แบตใหม่มาโดยที่ไม่เคยซ้อมมาก่อนแล้วก็เอาไม้แบตอันใหม่เนี่ยไปตีแข่งแบตทันทีเลยเพราะว่าอย่างที่อย่างที่พูดก่อนนะครับว่าที่อีโชเนี่ย
ไปตีเลย
การแข่งขันกีฬาแบดมินตันเนี่ยจะมีจัดขึ้นทุกๆปีนะครับก็คือจะเป็นต้อนรับต้อนรับน้องใหม่อย่างเงี้ยคือของเราเนี่ยก็มีแต่ละสาขามาแข่งกันไปใช่ไหมที่มหาลัยนี้ผมจำไม่ได้มีกี่สาขาแต่น่ามาสามสิบสี่สิบสาขาเนี่ยครับเสร็จแล้วเขาก็เนี่ยจัดว่าแต่ละสาขาเนี่ยจะมีหนึ่งทีมแบดมินตันใช่ไหมประกอบไปด้วยชายสองผู้หญิงสามก็คือจะมีเป็นแข่งคู่แข่งชายคู่แข่งหญิงคู่และแข่งผสมนะครับ
อืม ใช่ครับ
อย่างที่คุณเมโลลงก็คือลงแข่งชายคู่ใช่ไหม
ใช้คู่ครับ
แล้วก็แบบไม่แบบ ไม่รู้คือต้องพูดแบบว่าเขาแบบด้วยความเห่อของใหม่นะครับก็เลย
อืมความเหม่อของใหม่ นั่นแหละครับ
เอาของใหม่เอาไม้แบบใหม่เนี่ยไปลองตีโดยที่แบบไม่เคยลองมาก่อนแล้วคือมีอยากอยากสั่งสอนน้องๆบ้างไหมครับอยากพูดอยากพูดแบบเตือนใจน้องๆบ้างไหมครับว่า
เตือนใจน้องๆนะถ้าน้องๆอยากมาที่นี่เพื่อจะแข่งแบดแนะนำให้น้องๆซ้อมมาจากไทยเลยนะครับ <laughs> เอาไม้มาจากไทยเลยไม้ไม้ที่น้องๆมาถนัดจริงๆอ่ะไม่ต้องมาซื้อที่นี่หรอกเชื่อพี่เออ
คือแบบว่าการแข่งขันแบบที่ดีก็คือสมควรใช้อุปกรณ์ที่คุ้นชินใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ
<laughs> ถ้าเกิดไม่คุ้นชินก็จะแบบว่าตีแล้วแบบก็จะแป๊กนิดหน่อยแต่ว่าก็ดีนะแต่พอตีไปเรื่อยๆมันก็ดีใช่ไหมไม้เนี่ยคือแบบประทับใจแบบที่เราชอบเลย
ประทับใจมากนะครับแล้วที่เนี่ยลูกแบบอ่ะคือที่ไทยใช่ไหม
อืม
อยู่แบบประประมาณเขาเรียกว่าไงวะหลอดประมาณหกร้อยแต่ที่นี่หลอดประมาณสี่ร้อยกว่าๆก็คือถูกกว่ากันมากเลยครับ
เรทราคามันจะต่างกันนะครับ
ใช่ต่างกันมากเลย
แล้วอย่างแบบ อย่างสมมติแบบนอกจากตีแบดเนี่ยคุณเมโลเนี่ยทำอะไรบ้างอีกบ้างไหมครับเนี่ย
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากตีแบดแหละผมก็
อ๋อ
เอ้ยบางวันผมก็ไปวิ่งนะ
ไปวิ่งใช่ไหม
ใช่วิ่งคนเดียวแหละเออแล้วก็ร้องไห้
แต่อย่างไอเนี่ยที่ที่ได้บอกก็คืออย่างการตีแบดเนี่ยต้องขอพูดเลยนะว่าที่มออีโชงเนี่ยสนามแบดเนี่ยคือมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็แบบมันจะมีชมรมของมันโดยเฉพาะแล้วคือเขาจะแบ่งแบบใช้ของชมรมครึ่งหนึ่งแล้วแบบให้คนอื่นมาเล่นกันมาครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นแบบสนามแบดจะแบบไม่มีไม่ได้มีจำนวนมากเพราะฉะนั้นเราเลยแบบว่าถ้าเกิดอยากซ้อมแบดจริงๆอยากเล่นแบดจริงๆเนี่ยก็ต้องนั่งรถไปในเมืองไปเล่นแบดมันมีสนามแบดในเมืองครับก็นั่งรถไปประมาณสิบยี่สิบนาทีก็ถึงแล้วครับก็สนามแบดเนี่ยก็คือผมก็ได้ไปมีโอกาสไปกับคุณเมลโล่เนี่ยแหละครับแล้วคุณ
อืมครับผมจ่ายผมจ่ายครับ
คุณเมโลเขารีวิวอะว่าเขาพาไปเลี้ยงเป็นเสีย
อืม
แล้วแบบแล้วแบบพูดรีวิวหนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยแบบสนามแบดแถวๆมอเนี่ย
สนามแบดในมอนี้ก็ก็ถือว่าดีนะ
ดีเหรอ
ก็ ดีแหละ
<laughs> ดีแหละ
ดีเลยดีเลย
อ่าก็มีเส้นมาตรฐานนะครับแต่อย่างพวกสนามแบดนอกมออย่างเงี้ยครับ
ครับ นอกมอก็คือมันจะเป็นพวกของสนามแบบ private นะครับก็คือแบบ
จะดีกว่า
ดีกว่า ดีกว่าเยอะๆเลยอะครับพูดง่าย
<laughs> เพราะมันสนาม private นะอันนี้มันสนามสาธารณะ
ๆแต่ก็มันก็มีแบบราคาแพงพอสมควรแหละครับแต่ก็ตีที่ตีที่มอดีกว่าครับได้ได้
เพราะที่มอตีฟรี
ตีฟรีได้เจอเพื่อนเยอะแยะเลยครับ
ใช่ไหม แล้วอย่างพวกกีฬาเนี่ยอย่างถ้าเกิดน้องๆเนี่ยมาที่อีโชใช่ไหมจะบอกเลยว่าที่อีโชเนี่ยเราสามารถสมัครเข้าชมรมกีฬาได้นะอย่างคุณออมนี่คือเคยสนสนใจเข้าสมัครชมรมกีฬาบ้างไหมครับ
เคยสนใจอยากเข้าเทนนิส
เทนนิสอ๋อ ก็คือลองลองพูดคร่าวๆเกี่ยวกับชมรมเทนนิสที่มอนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ
เข้าๆวันนั้นคือโดดเรียนแล้วก็ไป
โดดเรียน โดดเรียนเลยนะครับอ่ะ
โดดเรียนแล้วก็รุ่นพี่ชวนไปสนามเทนนิสอ่า
อืม
ตอนตอนไปแรกๆเขาก็เหมือนสอนขั้นพื้นฐานก่อนว่าแบบจับไม้ยังไงต้องตียังไงมันก็เหมือนแบบเหมือนเขาสอนขั้นพื้นฐานก่อนแล้วค่อยเหมือนตีเล่นกันได้
อ๋อ แสดงว่าที่มอนี้คือชมรมพวกด้านกีฬานี่คือมีหลายอย่างมากเลยคุณออมลองแบบ brief มาคร่าวๆหน่อยไหมครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ยเพราะที่ผมพอรู้เนี่ย
ที่รู้มีมีบาส
อ่ามีบาส อ่ามีบาสบาสเกตบอลอ่า
มีเทนนิส
อืม
แล้วก็มี กีฬาอะไรไม่รู้ที่เขาจะเหมือน เล่นอยู่ตรงหน้าแฟมมาร์ท
หน้าฟันบอล
ที่เขาจะเหมือนแบบปู
เฮ้ยไอ้นี่เบส
เต้นเหรอ
ไอเนี่ย ปูเหมือนเล่นเหมือนยิมนาสติกเลยอะ
กัง
อ๋อเชียร์ลีดเดอร์
กังฟู
ใช่ปะกังฟูปะ
กังฟู
กังฟูเหรอ
ไม่จะมาทำแบบนี้กังฟูอะ
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่หรอ
มีมีมีหลายอย่างมากเลย แล้วก็พวกไอสนามกีฬาที่ support เนี่ยก็จะมีมีลานสเก็ตให้ มีสนามบาสเกตบอลที่เยอะมากเลย มีสระว่ายน้ำซึ่งไม่เคยเปิดเลย แล้วก็ <laughs> มี มีอะไรนะบาสมีสนามบาสเกตบอลเอ้ยบาสพูดไปแล้วมีอะไรนะวอลเลย์บอลใช่
อืมวอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลใช่มีวอลเลย์บอล
มีวอลเลย์บอลแล้วก็มียิม
มีกอล์ฟพูดไปมีกอล์ฟใช่มีกอล์ฟ
แล้วก็มีลู่วิ่งอ๋อมีกอล์ฟด้วย แล้วก็สำหรับกีฬาที่แบบที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นใน ไม่ค่อยเห็นในประเทศไทยที่แบบที่เจอมาก็คือเรื่องเอ่อแทงพูนะ คือแบบในมหาลัยเนี้ยมีชมรมแทงพูด้วยแล้วคือบอกว่าคือแบบสนามพูอะถูกมาก
อ๋อใช่
ชั่วโมงหนึ่งประมาณรู้สึกประมาณร้อยชั่วโมงละร้อยโต๊ะโต๊ะละร้อยยี่สิบครับต่อชั่วโมงก็คือไปเล่นกันสามสี่คนเนี่ยก็หารกันเลยตกคนละสามสิบบาทต่อชั่วโมง
ห่างกันใช่ ถูก
อย่างคุณชายเนี่ยก็ได้ข่าวไอ้ยคุณเมโลเนี่ยครับตอนช่วงเปิดเทอมเนี่ยก็คือได้มีโอกาสไปเล่นด้วยกันบ่อยๆก็คือ
บ่อยๆครับบ่อยมากเลยครับหลังเลิกเรียน
แนะแนะนำลองลองแนะนำเรื่องการแข่งพูลหน่อยครับว่าเพิ่งหัดที่นี่หรือเปล่าหรือว่าแบบ
คือ
คือเคยเล่นที่ไทยอยู่แล้ว
ก็ก็เล่นมาตั้งแต่ไทยแล้วนะครับก็คือแต่ก่อนก็จะไปสังสรรค์กับเพื่อนบ่อยใช่ไหม
อ๋อ สังสรรค์นะครับ
สังสรรค์นะครับสังสรรค์กับเพื่อนบ่อยหลังเลิกเรียนอะไรแบบเนี้ยก็ได้มีโอกาสไปเล่นพูลกับเพื่อนครับก็เลยมี
อ๋อ
skill ติดมานิดนึง
อืม
อืมนั่นแหละ
ก็คือต้องมาเล่นก็ลองมาเล่นที่อี้โฉเนี่ยก็คือมีสนามพูลให้ด้วยใครแบบมาอยากลองเปิดประสบการณ์เนี่ยก็ลองมาลองดูแล้วกันค่าเล่นสนามชั่วโมงหนึ่งไม่ได้แพงมากโต๊ะหนึ่งไม่ได้แพงมากเออ
ครับ
แล้วก็สนามเป็นสนามมาตรฐานนะครับมั้งเออแล้วก็ มีอะไรคุณมีคุณเมลมีอะไรอยากแนะนำน้องๆอีกไหมครับ
ก็ถ้าน้องๆแบบพูดอะไรพูดจีนไม่ได้แบบกลัวการไปเล่นแบบนี้ก็ไม่ต้องเป็นไรนะครับไม่ต้องแบบไม่ต้องกังวลอะไรเลยเพราะว่าคนที่เนี่ยเขา friendly นะครับก็คือแบบถ้าน้องๆรู้กฎเขารู้กฎใช่ไหม
อ่า
ก็คือการการเล่นแบดอะมันก็จะช่วยให้น้องๆแบบสนิทกันมากขึ้นใช่ปะ
อ๋อเหมือน make friend ด้วยการเล่นกีฬา
แน่นอนไม่เป็นการเล่นกีฬาน้องไม่ต้องไปสื่อสารอะไรมากหรอกแค่ทำท่าทางก็รู้แล้ว <laughs> ใช่
ขอขอขอยกตัวอย่างสักท่านหนะครับตัวอย่างตัวอย่างสักนิดนึง
ก็คือเวลาผมเนี่ยจะไปเล่นขอเขาจอยใช่ไหมผมก็ผมก็ไม่รู้ว่าคำศัพท์ภาษาจีนมันพูดว่าอะไรผมก็เลยทำแบบเนี้ยเนี่ยท่าทางแบบเนี้ย
อ่า
<laughs> ใช่
บอกมีมีมีแค่ไอจอยแค่ไอจอย
ใช่ ก็ทำแบบนี้เขาเขาเขาก็รู้เรื่องนะครับผม ผมก็ต้องนั่งรอเขาตีเสร็จก่อนผมก็เลยเข้าไปเล่นเขาได้ก็คือ
อ๋อเขาอาจจะเรียกเราไปตีต่อใช่ไหม
ใช่ก็คือสนุกดีนะแบบได้หาอะไรแปลกๆทำนะท่าทางแปลก
ถ้าทำแปลกๆก็แบบมัน make friend ที่นี่แล้วกันนะ
ๆอืม
แล้วอย่างคุณออมนะครับแบบมีกีฬาที่แบบว่านอกจากเทนเทนนิสแล้วเนี่ยมีกีฬาที่แบบว่าคือแบบคิดสนใจอยากจะลองแบบไปดูอีกสักอย่างนะแบบเพราะที่เนี่ยมีกีฬาเยอะมากเลยอ๋อผมลืมเคยลืมพูดถึงเรื่องนี้ไปที่เนี่ยมีสนามกอล์ฟด้วยนะ
อ่าใช่มีสนามกอล์ฟ
มีสนามกอล์ฟใช่ไหมคุณ
อืม
อยู่ใกล้ๆหมอ
คุณออม ใช่คุณออมเคยไปลองไหม
ยังไม่เคยไปหรอก
แต่ว่าผมไม่เคยลองนะแต่คุณชายไอ้ยคุณเมโลเคยลองไหมเนี่ย
โอ้เมลโล่ก็ไปลองครั้งหนึ่งกับเพื่อน
ไปลองมาครับเอาไปลองไปลองมาแล้วเหรอ
ไปลองมาแล้วกับเพื่อนๆนี่คือ
เป็นเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เอาง่ายๆนะคือผมไม่เคยเล่นกอล์ฟเลยนะ
อ่า
แต่แบบเวลาได้ไปเล่นจริงอะก็คือ ค่อนข้างสนุกเอาเอาการเลยแหละแต่แบบ
สนุกกับการ
สนุกเอาการภาษาเออสนุกเอาการ คือราคาไอ้ราคาสนามกอล์ฟ
ราคาที่เนี่ยถูก
กอล์ฟที่เนี่ยคือแตกต่างจากไทยมากเลยแบบฟ้ากับเหวเลยอะ คือให้ให้คุณบอสถ่ายนะครับว่าสนามกอล์ฟที่เนี่ยลูกลูกละกี่บาท
ลูกหนึ่งอ่ะสิบบาทแล้วกัน
คุณบอสคุณไม่อยู่ประเทศไทยมาใช่ไหมครับคุณถึงพูดแบบเนี้ย
โอ้โหก็ผมแบบอืม อ๋อเอาเถอะเอาเถอะอ่ะอย่างอย่างอย่างคุณเมโลนี่คือแบบว่าแบบสนามที่ผมคือผมไม่รู้แบบไม่รู้ราคาคร่าวๆเลยอย่างที่ไทยเงี้ยผมก็ไม่เคยตีใช่ไหม
ใช่
แต่ที่นี่มีสนามก็อยากจะไปลองแบบลองขอคุณเมโลเนี่ยลองรีวิวสักนิดนึง
คือที่ไทยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะคือเคยไปดูเพื่อนผมตีอยู่ประมาณสามสิบลูกอะมันคิดประมาณ ห้าร้อยนิดๆน่ะแต่ที่เนี่ยก็คือสามสิบลูกสามสิบไต้หวันดอลลาร์ก็คือลูกละบาท
ลูกละบาทเหรอ
ลูกละบาทเลยครับใช่ลูกละบาท
ลูกละบาทเลยเหรอ แล้วคืออุปกรณ์ที่ต้องเตรียมไปนี่คือเราต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
คือเราไม่ต้องเตรียมอะไรไปแล้วก็คือเขามีถุงมือให้
มีไม้กอล์ฟ
มี
ไม้กอล์ฟให้ลูกให้ก็คือจะมีรถเก็บลูกกอล์ฟให้ไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากตีตีมั่วๆ
ให้
เฮ้ยคุ้มค่ามากสามสิบบาทแบบ
คุ้ม
กับการหัดเล่นกอล์ฟคือถ้าเกิดประเทศไทยเนี่ยเราจะมองว่าการเล่นกอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่ใช้ตังค์เยอะใช่ไหมใช้เงินเยอะแต่ให้นี่นี่คือแบบว่าสามสิบบาทเองเหรอ
ใช่ สามสิบบาทเองครับ
ถูกมากๆเลยแล้วคือแบบแล้วทำไมเราแบบทำไมไปเล่นได้แค่ครั้งเดียวอ่ะไม่เล่นอีกรอบเหรอ
เอาง่ายๆนะกลับจากวันนั้นก็คือมือบวมอ่ะไม่ ไม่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 กอล์ฟโคตรหนักเลย
แล้วอย่างเขามีพวกมีเทรนเนอร์คนสอนไหมพอรู้บ้างไหมเขาก็มีบ้างไหมทีนี้
มันก็มีแต่ผมไม่ผมผมก็ไม่ไม่อยากไปยุ่งกับเขาหรอกกลัวเขาจะเขาเบื่อเบื่อผม
<laughs> เลยมันเป็นก็จะบอกว่าถ้าเกิดอ๋อแบบ skill ภาษาก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ อืม ไม่ได้เก่งอะไรผมก็ทำถ้าทำอย่างนี้เขาคงไม่รู้เรื่องกับผมเออผมก็เลยท้อละ
แล้วคือแบบใครแนะนำให้คุณเมโลไปลองเล่นกอล์ฟเนี่ยแบบใครแนะนำไปหรอ
เพื่อนคนหนึ่งชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรไอไอนายปะ
อ๋อไอ้นายเหรอ
อืมไอนายมันมันเห่อกอล์ฟไงมันไปดูคลิป
อ่ะ
YouTube มามันก็เห่อมันอยากตีกอล์ฟ
เหมือนแทงพูป่ะแบบโอ้ยเฮียลาฟาเยสลาฟาเยสเราจะแทง
เอออะไรเย็ดๆก็ไม่รู้ไม่ มันชอบไปดูอ่ะมันคือมันดูแล้วมันก็แบบอยากเล่นไง
อ่า
พี่แกก็ตีไม่เป็นนะ
เออ
ผมก็เลยสอนพี่แกแบบเอ้ยมึงต้องจับแบบนี้แบบนี้นะเออ โอเค
อ๋อถือว่า
เหมือนชั่วโมงเผาเพื่อน
แล้ว สรุปนี่คือที่ที่เกิดไปตีนี่คือแบบได้ประสบการณ์ถือว่าโอเคใช่ไหม
โอเคมากเลยครับสนามกอล์ฟที่นี่
แต่ว่าคือแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีพื้นฐานมาก็จะเหนื่อยนิดนึง
ไม่นิดเลย
<laughs> ก็เหนื่อยเลยแหละ
เหนื่อยเลยแหละ
ก็คือผลประกอบการวันนั้นนี่คือมือบวม
มือบวม
ปวดเอว
ไม่แค่เอวอะลามมาตั้งแขนเลย ใช่
เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดใครจะไปลองนี่คือผมก็คิดว่าสมควรแบบว่าศึกษาหาข้อมูลวิธีการเล่นมาสักนิดนึงก็ยังดีนะครับแบบใช้ทำท่าทางให้ถูกอ่าแต่ว่าก็ถูกนะสามสิบบาทโอเคเลยแหละ
ใช่แล้วก็ยังดี
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบที่เพิ่งไปรู้มาครั้งล่าสุดที่แบบไม่นานเนี้ยเพิ่งรู้ก็คือที่แบบ ไม่ไกลจากมอเนี่ยคือที่บอกก่อนหน้านี้ก็คือที่สระว่ายน้ำที่มอมันไม่เปิดใช่ไหม
ใช
อื่ม
คือตอนนี้มันเนื่องจากโควิดมั้งหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยนี่แหละคือแบบตั้งแต่มาเรียนที่เนี่ยคือสระว่ายน้ำเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลย ก็คือเราก็ลองไปค้นหาดูก็บอกว่าปรากฏว่านะแถวมอเนี่ยนั่งรถนั่งรถบัสประมาณจากมอเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยมีสระว่ายน้ำเป็นระบบน้ำเกลือ
อืมระเบิดน้ำเกลือ
ดีดีดีมากเลยคือแบบว่าคิดว่าอยากจะไปลองดูเหมือนกันนะเออแล้วราคาก็ไม่แพงครั้งไปครั้งละ ครั้งละประมาณสามสิบสี่สิบบาท ประมาณนั้นแล้วคือเป็นระบบน้ำเกลือแต่ที่ก็แนะนำน้องๆว่าถ้าเกิดจะมาที่เนี่ยอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมาก็คือแบบว่าก็ไปหาอย่าลืมเอาถ้าเกิดชอบเล่นว่ายน้ำนะ
อืม
ก็อย่าลืมเตรียมพวกชุดว่ายน้ำมาแว่นว่ายน้ำมาด้วยอ๋อพูดก่อนเลยแล้วกันใครที่มาที่เนี่ยที่คิดว่าอุปกรณ์กีฬาไม่ได้ใช้อ่ะคิดผิดเลยน้อง เตรียมมาให้หมด คือแบบว่าที่เนี่ยที่ตอนไปแทงพูใช่ไหมเคยเจอคนต่างชาติด้วยแทงพูแต่แบกไม้พูมาจากประเทศเขาเองอ่ะคือแบบมีมีไม้พูส่วนตัวมาเลยไม่ต้องซื้อคือแบบแบกมาเลยคิดว่าแบบจะได้เล่นอะไรก็ต้องมาได้แบบต้องมีอ่ะของมันต้องมีอ่ะหาซื้อจากไทยง่ายกว่าเพราะที่เนี่ยอุปกรณ์กีฬาบางอย่างหายาก อย่างพูดถึงเรื่องแบดมินตันเนี่ยที่นี่คือเขาแบบสนามกีฬาแบบเรื่องแบดมินตันที่นี่เขาไม่ค่อยดังมากมั้งคือจะบอกว่าร้านขายอุปกรณ์แบดมินตันที่เนี่ยหายากนิดนึงก็ต้องแบบใช้เวลาช่วงแรกนี่คือก็แบบอยากได้มาแบบแบบคือผมอะเล่นแบบเป็นเล่นตั้งแต่ที่ไทยละ
ใช่
อยู่ไทยก็คือแบบเคยไปเล่นแบดแบบเคยไปแข่งแบดด้วยอะเคยเล่นเคยแข่งแล้วแบบว่าเคยเรียนแต่ปรากฏว่าคิดมามาที่นี่คงแบบแบดมินตันแบบเขาไม่ได้
อืม
support อะไรมากไม่ได้นั่นมันคงแบบไม่ต้องเตรียมมาหรอกมั้งไม่น่าดังหายืมได้ปรากฏว่าที่นี่คือแบบว่าไม่มีแบบมีแต่สนามนะครับ ก็คือถ้าเกิดอยากใครอยากเล่นอะไรเนี่ยต้องไปหาซื้ออุปกรณ์กีฬามาเองเออมันก็ basic ทั่วไปแหละแต่คือแบบ ผมคิดว่ามันมี support ไงก็เลยไม่ได้เตรียมมา
อืม
บอกว่าต้องไปเตรียมเองก็เลยต้องไปหาซื้อมาแบดมินตันเนี่ยก็คือแบบถ้าเกิดเจอรุ่นที่ถูกใจไปก็ดีแต่ถ้าเกิดเจอไม่ถูกใจอย่างผมเนี่ยตอนแรกไปหาซื้อใช่ไหม คือหาหายากมากหาแบบคือด้วยความเป็นเด็กใหม่อ่ะเออ
อืม
เด็กใหม่ใช่ไหมจะแบบมาที่นี่ครั้งแรก ก็ไม่รู้แบบว่าต้องไปหาอุปกรณ์กีฬาหาที่ไหนก็ไม่ไม่มีไม่มีใครแนะนำได้เพราะอย่างพวกรุ่นพี่อ่ะ ด้านกีฬาพวกแบดมินตันเนี่ยเขาก็ไม่ไม่มีใครเขาเล่นกันมีมารุ่นเราเนี่ยแหละที่แบบเล่นเล่นแบบเล่นแบดมินตันกันเล่นเยอะ
อืม
เออก็ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์กีฬากันก็เลยได้มีโอกาสไปซื้อ ที่ตรงต้าเซอร์ก็คือนั่งรถบัสประมาณยี่สิบนาที ก็คือมีแต่ของหลีหมิงอะก็แบบแบรนด์ไม่ได้อะไรขนาดนั้นตอนแรกตอนแรกอยากได้แบรนด์ที่แบบแบรนด์โอเคกว่านี้ไงแต่มันไม่มี ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออก็แบบไปซื้อมาแล้วก็ลองก็โอเคนะเล่นได้ แต่ก็เสียดายตังค์นิดนึงเพราะมันมันมันแบบมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการแล้วมันหนึ่งมันแพงอ่ะมันสองสามพันเลยอ่ะก็คือไม่ใช่รุ่นที่เราอยากได้ไงแต่มันมีแค่เนี้ย
อืมเข้าใจเข้าใจ
ก็ต้องแบบปั่นจักรยานไปกับคุณเมโลอะครับค่อยแบบไปหาเจอร้านแบบร้านไม้แบตใหม่อะนะแต่อันนี้ก็แบบไอ้เชี่ยเสียดายตังค์อะ
อืมแน่นอน ก็นั่งร้องร้องไห้มานะแบบไม่ได้ไม่ได้ซื้อนะเออ
<laughs> คือเพิ่งซื้อไปแล้วไปซื้อใหม่ไม่ได้ไงนั่นแหละเออ ก็อยากจะพูดทิ้งท้ายไว้ก่อนแล้วกันว่าใครจะมาใครจะมาเรียนต่อที่เนี่ยก็อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์กีฬามาด้วย
ใช่
อืมครับ
อืม เตรียมมาให้พร้อมนะ
เพราะว่ามันหายาก
แล้วคือแบบ ใช่มันหายากเป็นบางอย่างบางอย่างอะหายากแต่แบบใครแบบ special ใช่ไหมพวกแบบ กีฬาต่างๆก็เตรียมของอุปกรณ์กีฬาของตัวเองมาให้พร้อมเลย
อืม
สุดท้ายนี้คุณออมมีอะไรอยากฝากถึงน้องที่จะมาไหมครับ
ก็ใครที่จะมาเรียนที่เนี่ยนะคะก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ากีฬามีครบครันทุกอย่างมีการแข่งขันบาสให้ดูมีแบดแล้วก็มีอย่างอื่นอีกมากมายนะคะก็วันนี้ขอปิดรายการเพียงเท่านี้
อืม อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
บ๊ายบ
บ๊ายบ
บ๊ายบา
าย
าย
ย